สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีเพื่อนๆนะ พบกันอีกแล้วนะครับกับต้าเนาะหรือต้าแมคโครสเมิง Excavator นะครับเนาะเรียกง่ายๆคือต้าแมคโครสเมิงนะครับ เพื่อนๆชอบเรียกนะครับ เอาคลิปนี้นะครับ หลังจากที่วัดอะไรกับพี่กิตเสร็จเนาะเดี๋ยวจะพาขึ้นมานั่งนะครับข้างบูมนะครับ มาดูงานขุดสระนะครับ 5,200 คิวนะครับ นี่ลองนั่งข้างบูมดูครับเปลี่ยนบรรยากาศดูเนาะหลังจากที่นั่งข้างในหลายวันแล้วนะครับเนาะ ลองมาเอามุมด้านข้างบูมดูเวลาขุดสระเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้พี่กิตพักกินน้ำกินท่าก่อนนิดๆนะครับ เดี๋ยวลงลุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นมานั่งดูนะครับ ไม่เคยนั่งทีนะครับ กับงานขุดสระเนาะเคยนั่งแต่ทอยดินนะครับ ขุดร่องนะครับเนาะแค่นั้นครับ แต่ว่า ยังไม่เคยนั่งตอนขุดสระเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีการขุดสระของพี่กิตนะครับ มันจะสนุกสมันขนาดไหน เดี๋ยวมาคอยติดตามกันครับผม เอา รอชมครับผม เอา เสียงปิดประตูแล้วพี่น้อง ฟังเสียงเครื่องเนาะรอบมันสูงครับ ขนาดเบาแล้วเนาะอัดตัดแล้ว เสียงเครื่องยังดังฟูบนะครับ รอบมันสูงเนาะนะครับ ดูครับข้างหลังผมเนี่ยเครื่องครับ รอบมันสูงเนาะนะครับ เอา ไปแล้วมาดิ เดี๋ยวย่อลงมานิดๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องจะไม่เห็นกันนะครับเนาะ ทำลายแล้วครับ ลงไปแล้ววะเนี่ย ไม่เอาครับทำลาย ขุดทิ้ง เอา ลงครับลง บิดครับบิดห้ามเหยียบเด็ดขาดนี่ ลงไปแล้ว โอ้ย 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 โอ้โห ลงมาแล้วลงมาแล้ววะเนี่ย เอาที่ละ นั่งบายๆครับพี่น้อง เพื่อให้ได้คลิปสนุกสนุกนะครับคลิปมันๆนี่นั่งดูถอดรองเท้าสบายๆเลย เอา จะเอาไงต่อบอกมาพี่ ถ้าจำไม่ผิดพี่เกียรติจะลอกเอาระดับก่อนพี่น้อง ลอกให้ได้ระดับนะครับ แกจะลอกก่อนถ้าจำไม่ผิดนะแกสอนผมไว้นะพี่น้อง และจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเดินนะครับตัวเดินแนวเนาะเนี่ยแกจะลอกให้ได้ระดับ เอาชมครับบาเนี่ย SANY SY205C มันจะถูกที่ผมว่าจริงไหม ลอกแกจะลอกเนี่ย ใช่ครับใช่ใช่ ลอก เดี๋ยววันนี้จะให้ดูสองมุมนะมุมที่ว่าไม่ย่อกล้องกับย่อกล้องเนาะ นะ เอาให้หลายเลนดู ไปเดินหน้าไปเดินไปอีก ผมรู้ล้วนๆ เพราะว่าพี่เกียรติแกต้องขึ้นฝั่งนี้ไว้นะครับพี่น้องนะ ถ้าไม่ขึ้นไม่ได้แล้วมันจะมีที่ทำแล้ววันนี้เพราะว่าแมคโครจะขุดดินตอนไม้เลยมันจะหมดแล้วดินตรงนี้ ก็จะขึ้นทำไม่เสร็จเลยนะครับพี่น้องบาดแดงนะครับ จะเอาตรงนี้เสร็จไปเลยนะครับ ที่แกไล่อยู่ตอนนี้คือ berm นะพี่น้อง berm นะครับแกไล่ berm ที่ว่าไอตัวตัดตัวนู้นน่ะนะ ไล่อยู่ อาจารย์ อันนี้ครับ จะเริ่มแล้วนะมาเนี่ยนี่ ที่ว่าเนี่ยเดินแนวแล้วครับเนี่ยนี่ โอ้ความรู้ล้วนๆอยู่กันสองคนเหมือนเดิม โอ้ อ๋อแล้วก็เดินกลับ ได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็จ้วงละบาดเนี่ย อันนี้คือแนวตีน slope นะครับนี่ ตีน slope เลย นี่ได้แล้วลุยบาดเนี่ย โอ้ เวลาตักหนักๆเนี่ยโอ้โหเสียงร้อง มันเลยนี่ เสียงเปลี่ยนทันทีเวลางัด โอ้โห โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้10 ล้อก็กลับเลยเด้อนะครับทีนี้ก็ปล่อยแมคโครทำงานมาเนี่ยนะครับอีกชั่วโมงหนึ่ง เอา คลิปนี้ก็พานั่งเนาะนะครับเนี่ยเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันไปเนาะนะครับคลิปต่อไปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับนะครับเราชมคลิปต่อไปเรื่อยๆครับพี่น้องสวัสดีครับ